โอเค โอเค อู้อู้อ่ะ เนี่ย โอเค Happy New Year NOSUMO ทาจินุโมรุสกิเซีย welcome back to another episode of ต่อยอย่างเดียวเลย <laughs> Dark Souls 3 จ้า ต่อยแม่ง <laughs> เออ ผิด อะไรคือกันนะอย่างเงี้ย ไม่มีกันเนาะ โว้วต่อยมันอย่างเดียวเลยเวนเดี๋ยว โอเคสำหรับ Dark Souls คราวที่แล้วจำได้ว่าผมตายรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ soul หายด้วย แต่ยังไง soul มันไม่ค่อยใช้ทำอะไรได้แล้วตอนนั้นก็เลยว่าปล่อยทิ้งแล้วกัน ไม่ใช้ละก็เลยโอเค ละทิ้งทุกอย่างแล้วกลับสู่ ภาวะอันดำมืดนะครับ เป็น กลับเป็นดากดำอีกครั้งหนึ่งนะดากดำผจญภัยนะฮะ กับดาบคู่ใจของเขา ในไซส์ประมาณ 67 นะฮะ โอเคเรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับด่านนี้แล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เรามีอะไรบ้างติดตัวเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรน้อยเลย แล้วก็เมืองนี้ดันเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าสำรวจยากยาก จะว่ายังไงดีอ่ะ งงไปหมดเลยตรงไหนมีอะไรบ้างอ่ะอันนี้ข้ามได้ไหมวะเนี่ยไม่ได้เนาะ ข้างล่างมีของอ่ะแต่มันไปไม่ได้อ่ะ น่าจะไม่ได้ไปอีกสักพักหนึ่งอ่ะจนกว่าจะลงไปถึงข้างล่างได้แล้วนี่คือมันเจอแต่ตัวเหี้ยบ้างไม่รู้แต่ตัวเหี้ยตัวตะกัวเต็มเลย มีแต่ผีจ้องจะมาแดกหัวกูเนี่ยแม่ง <coughs> ว่าแล้วก็เดินไปหาเจ๊ก่อนเจ๊มายังเนี่ย คือเจ๊ยังไม่มานะมาละโอเครอ คือเจ๊แม่งก็มีท่าแรกอะไรอ่ะ summon เหรอ summon ใส่อะไรเลย ลอง summon ดีไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่ารู้สึกว่าเล่นคนเดียวก็ลำบากแล้วแล้วสองคนมันสื่อสารยากโว้ว อู้ อู้อู้อู้เจ๊ทำอะไรอะเจ๊ เจ๊ทำอะไรครับเจ๊ทำอะไร เจ๊ทำอะไรเจ๊ทำอะไรเจ๊ทำอะไร เปรี้ยวเหรอเจ๊ ไม่แดกผมหรอกวันนี้บอกเลย ผมมาแบบว่าแข็งแกร่งเจ๊มายัง ไม่ใช่มึงดิไอ้เนี่ย ไม่มา เออ หลบดิจึ๊กจึ๊บปุ๊บได้แล้วจึ๊กจึ๊บปุ๊บว้าว ไม่แดกเราเจ๊ไปละ โอ้ไม่อ้วนไม่เลิกเลย เฮ้ยมึงอย่าอ้วนมาดิเดินที่มึงเดินมาดิมาใกล้ๆกูเนี่ยไม่ใช่มึงสิ โว้ว เจ๊เปรี้ยวเปรี้ยวครับเป๊ะเปรี้ยวอู้อู้ อู้โคตรเจ็บเลยเปรต ทำไมเจ๊ตีแรงจังเลยครับ แล้วแม่งกว่าจะทาไปถึงได้ก็ลำบากลำบนเหลือเกินนั่นอะไรเนี่ย ใครตาย อ๋อ ตาเจอเจ๊เหมือนกัน ไม่รู้ว่าตรงโซนไอ โซนที่เป็นดำๆมันจะหมดหรือยังเจ๊เออเจ๊ เจ๊ก็เดินปีกกลายของเจ๊ไป อู้อู้อู้ไม่เคยเจอดิเจ๊ไม่เคยเจอดิ เจ๊ไม่เคยเจอแบบนี้ดิเจ๊ <laughs> ตายไป ได้ไม่ตัวแล้ว ข้าบูชานิ้วมือนี่อะไรอ่ะ มีทำไม่ต่อไหม ไม่น่ามีหรอก แต่มันขึ้นได้อ่ะ แต่ไม่ให้ขึ้น มันดูไปได้มากเลยแต่ไม่ให้ไปอ่ะช่างแม่งแล้วกัน ไอ้ข้างหน้านี่ก็หาลือหันเหลือเกิน ไอ้นั่นก็ บูชาไฟไอ้นี่ก็อะไรก็ไม่รู้เอาแม่งก่อนแล้วกัน ใครฟันกูเนี่ย โอ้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  โอเค ตายไปอีกหนึ่ง อู้ได้เคมอ ผมครับก็ใช้อยู่เนี่ยยังใช้อยู่กับมือเลยทำอะไรพี่ชาย อะไรวะน่ะ ว้าว แฟนซีจังเลยนะ อู้ ตายครับตายไปอีกหนึ่งโอ้ พ่นไฟ อู้ แม่งโฮมมิ่งด้วยเฮียไฟ มึงบ้าหรือเปล่า อู้ไฟโฮมมิ่งนะโอ้ย แม่งลวกตีนกู มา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 กูดบอย มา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 กูดบอย โอ้ โอ้โอ้โอ้ แดกยาละ ยา จะเอาไง อืม อืม อู้ เอาว้าว ทำอะไรพี่ชาย โอ้ อืม อืม มาแทงตู้ได้ไม่ให้แทงด้วย งกไม่ให้แทงงกงก โหเราซื้อเจ๊เต็มเลย อู้เดี๋ยวของเนี่ยของครับอู้ ของดี ไนท์ชอร์ ลงได้แต่ลงไม่ได้ โอ้โหเจ๊เยอะเหลือเกินอย่าเพิ่งลงกูตรงนี้ ใครมาก่อนได้ก่อน มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนกูหลบ อะไรวะ มาก่อน มีสิทธิ์ก่อนโอ้โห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  มาก่อนได้มีสิทธิ์ก่อนนะจ๊ะขอบคุณครับ แดกยากละ ไม่ให้ยากูคืนด้วยคนงกเลยเฮีย ตรงไหนไปได้บ้างวะ ไอ้เฮียนี่คงทุบไม่ได้หรอกแล้วอันนี้อะไรเนี่ย หาวอกเลย แต่มันจะให้กูไปต่อ อะไรวะ อ๋อข้างบน วู้ เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูมึงรอกูเดี๋ยว แฟนซีนักไอ้เหี้ย มาเหอะ มาเหอะแฟนซีมากก็แฟนซีมากเหรอ แฟนซีมากไหม มากไหมมากไหม ขอนายฉันนะครับ ไม่ให้กูด้วยงกไอ้เหี้ย อ้าว ไปไม่ได้อะ โอ้ นี่มัน try finger บัตโฮ อุ้ยตาย เสียงเจ๊มันเดินมาไม่อยากยุ่งเลย แล้วทางมันเหมือนมันไปได้อะแต่มันต้อง ไปทางไงวะทางนู้นวะที่กูที่อุ้ว่ามา แล้วบอกตรงว่าเจ๊สองคนนี้ไม่โคตรฮาริโหดเลยไม่อยากยุ่งเลย เฮ้ยเฮ้ยทำไมเดินทางเนี้ย ผมไม่เคยคิดจะยุ่งอะไรกับเจ๊นะไม่เคยยุ่งยากไม่เคยสูงสิงเลย ได้โปรดเจ๊ช่วย ปล่อยผมไป สู่ทางของผม นี่ก็เมืองของผีอันนั้นก็แทนบูชาอะไรก็ไม่รู้ เอ้นี่ไปยังวะ หืมไม่เคยมานี่ตรงเนี้ย ถ้าอู้ นี่โอ้โหของดี มับ ไอสัตว์คราวที่แล้วไม่เห็นได้ไงวะ <laughs> เดินตั้งนานหาไม่เจอนี่ทำอะไรอะครับ พี่ชายทำอะไรอะ ใช่อ๋อเขาตาย Proof a Concord Cat what the shit อะไรวะ Proof a Concord Cat Concord ไม่ใช่ไอเทมไม่ใช่คีย์ด้วยคืออะไรวะ What the fuck is that kind of thing ไอเทมผีไม่ใช่ อะไรวะ แหวนไม่ใช่ อะ อ๋อนี่อันนี้Proof of Dark Spirit was failed by Blue Sentinel. What the kind of that thing วะ Blood Drain Shrunken Ear หู ที่สูบเลือดจนแห้งเหรอ Souvenir taken from the subduing the guilty อ๋อ ได้รับมาจาก ผู้ที่มีบาป The Knight called the Blade of the Dark Moon อัศวินที่ถูกเรียกว่า Blade of Dark Moon ถูกลงได้ลงโทษเหล่าผู้ผิด Offender of the God ที่น่าจะแบบว่าเรานอกทางจากเราพระเจ้าเหรอ แล้วก็เอาสิ่งที่เป็นหลักฐานยืนยันว่า